สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยค่ะ มื้อนี้ทั้งช่องเฮานะคะ จะพามาตามตัวเลขแนวทางเด็ดๆนะคะ ของคุณแม่ใสค่ะท่านผู้ชม สูตรของแม่เฮาเนาะค่ะตั้งแต่ออกกับช่องแพรพารวยมา บ่ทันพลาดจากงวดเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับเลขติดเลขแลนแม่เฮากับแม่นอีหลีเนาะค่ะ เลขของคุณแม่ใสเฮาเนาะค่ะถ้ามาจะมาเป็นหลักสิบเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าตามสถิติที่แม่เฮาเฮ็ดมาเนาะค่ะ เป็นหลักสิบมาโดยตลอดเนาะค่ะผู้ใดมีตัวเลขในดวงใจเนาะค่ะอยากหยิบจับตัวเลขกับแม่เฮาไปใส่กะ เอาไปได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อแม่เพิ่นบ่หวงสูตรเนาะค่ะเพิ่นเป็นคนจิตใจดี อยากให้ FC แฟนช่องเฮามีเงินมีทองใส่อยู่แล้วเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเด้อค่ะเด้อ ตัวเลขกับแม่เฮาในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2565 นี้สิเป็นตัวใดเนาะค่ะ ก็เชิญ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆ กันได้เลยค่ะ ท่านผู้ชมมื้อนี้เฮาก็ได้นัดกับอีแม่เฮาไว้แล้วเนาะค่ะ จะเป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแน่เนาะค่ะ ในงวดนี้ก็ให้ไปรับชมรับฟังจากปาก ของแม่ใสเฮาพร้อมๆกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็บ่ฮู้ว่าตอนนี้แม่เพิ่นว่างหรือยังเนาะค่ะ ก็ได้เวลา นัดหมายแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่กินข้าวไปล่ะ กินข้าวยัง
<laughs> เป็น อะไรค่ะ
เอาเลยเนาะแม่เนาะหนูเกรงใจแม่เพราะว่าหนูโทรมารอบนึงแล้ว ค่ะ
จ้านั่นก็ดีออกไปเบิ่งของอะนะออกไปเบิ่งของ
<laughs> ค่ะ
จ้ะ
ค่ะของแม่งวดนี้ก็เฮ็ดไว้แล้วเนาะแม่เนาะงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2565 นะคะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะก็มีแต่คนถ่าสูตรอีแม่ค่ะ แต่ว่าหนูก็เกรงใจเนาะ ให้อีแม่เฮ็ดอิหยังเรียบร้อยอีหลีจังปล่อยเนาะค่ะสำหรับสูตรอีแม่เฮาเนาะ ค่ะสำหรับอีแม่ก็ เลขวิ่งเลขติดของแม่ก็เข้าตลอดคือเก่าค่ะ เป็นแชมป์ของช่องแพรพารวยเฮาเลยค่ะ เข้าดีค่ะของอีแม่เฮา งวดนี้แม่ก็ได้เฮ็ดไว้แล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ หนูเขียน 4โตวคือเก่าเนาะแม่เนาะ
แมน
ค่ะ ได้ตัวใดแน่เนาะค่ะแม่งวดนี้
มี1 2 3 4ค่ะ
เดี๋ยวนะ ข้างบนมี1มี 2 แล้วก็มี
2 มี 3 มี4
3มี4นะแม่4ตัวนะคะงวดนี้เหมือนเดิมค่ะ
สี่ตัว
ค่ะ
เด่นบนนี่เด่น3รอง2
เด่นบน เดี๋ยวหนูเขียนเด่นบนก่อน ของแม่เด่น เด่นข้างบนนะแม่
เด่น3ค่ะ3 รอง2
เด่น 3รอง
รอง2ค่ะ
2ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
1กับ4นี่เป็นล่างค่ะ
อ๋อ ค่ะ1กับ4เป็นล่างเนาะของแม่เนาะโอเค
จ้ะ
จ้ะแม่จับ
เป็นหลักสิบหลักสิบคือเก่า
ค่ะ ค่ะของแม่เด่นหลัก10คือเก่าเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะแม่จับคู่ให้ FC เฮาเนี่ยค่ะ
เลขประกบนี่36 37 38 39
ค่ะเดี๋ยวนะแม่นะ เลขของแม่คือ36เนาะที่แม่จับให้เนาะ
ค่ะ
36แล้วก็37
38
38
39
แล้วก็มี39นะคะ4 ตัว
แล้วก็ 26 27 28 29
ทำสำหรับไผที่มักเลข2เนาะแม่เนาะ มี 27ค่ะ28
ค่ะสำหรับ 2 29
29
ค่ะถ้าไม่ไหลมากหลัก2เนาะแต่เป็นตัวร่องของหลัก3อยู่
ค่ะ
ถ้าเล่นล่างให้เล่น16 17 18 19
เดี๋ยวนะแม่นะ ไอ้ 1เนาะแม่1ไอ้ข้างล่างนี่คือเด่นอะไรนะแม่
ค่ะ 16 17 18 19
1กับ4นี่เป็นล่างเนาะแม่เนาะที่แม่เน้นมาเนาะ
ค่ะเป็นล่างแต่
แล้วก็มี 1 16 16 17ค่ะ
ว่าล่าง ค่ะ 17 18 19
18 19ค่ะ
46 47 48 49
แล้วก็46 47
ค่ะ
48
ค่ะ
49ของแม่ให้ย่างละ4โต4หางเนาะค่ะ
ค่ะ
เลข2อีแม่ให้จักโต3โตหรือ4โตเลข2
เลข2มา26 27 28 29
อ๋อมี26ด้วย26ด้วยหนูลืมเขียน26อ่ะอย่างละ4ชุด4หางนะของแม่นะ เดี๋ยวหนูทวนโตเลขของแม่ให้
ค่ะ
FC เขาฟังอีกรอบนึงเด้อค่ะแม่เด้อ สำหรับเลขเด่นของคุณแม่ใสงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขที่แม่เด่นให้บนเนาะค่ะคือเลข3กับเลข2เนาะแม่เนาะ3กับ2นี่เน้นบนค่ะ บนเขียนบนไว้ก่อนหนูเด่นให้เลยแล้วก็ที่แม่จับคู่ให้บนนะคะ คือ36 37 38 39เนาะแม่เนาะถือบ่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลข2ที่ถ้าผู้ใดมัก2เนาะแม่เนาะ ให้จับใส่27
ค่ะ
28 29แล้วก็26เนาะแม่เนาะ
แมน
ค่ะคือว่าชุดนี้เน้นบนแต่ว่าถ้าผู้ใดมักล่างก็ติดล่างไว้แน่จักหน่อยเนาะแม่เนาะ เพราะว่าแม่เน้นบนให้ค่ะแล้วก็สำหรับเลขล่างที่แม่เด่นให้เนาะค่ะคือมี1กับ4เนาะค่ะแม่ถือบ่ค่ะ
แมนค่ะ ค่ะ1กับ4จ้ะจะอยู่ล่าง
ค่ะ แล้วก็อีแม่เด่นให้เนาะค่ะคือมี16 17 18 19 4โตเนาะค่ะแล้วก็ถ้าไผมัก4เนาะค่ะ
ค่ะ
แม่เฮาจับคู่ให้คือมี46 47 48 49อย่างละ4ชุด4หางเนาะแม่เนาะ
เล่นบนนี่
ค่ะ
ถ้าเล่นบนนะก็คือ36กับ38
เดี๋ยวหนูวงให้ FC แล้วก่อน ถ้าใคร ตัวเด่นค่ะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นนะคะ ที่แม่เฮาจับคู่ให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเด่นบนเนาะค่ะเพิ่นจับคู่ให้เนาะค่ะเพิ่นให้เน้น36กับ38เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็เลข3โตเนาะค่ะที่แม่เฮาจับให้เนาะค่ะมี4ชุด4หางเนาะค่ะ คือ038เนาะค่ะ138แล้วก็มี238 938เนาะค่ะ เลข3โตถ้าผู้ใดที่มักที่ชอบเนาะค่ะอยากเล่นเลข3โตแม่เพิ่นเน้นย้ำให้นะคะว่า ให้เอา0เอา1เอา2เอา9มาใส่เนาะค่ะมาใส่กับเลขที่ ตัวเองมักเนาะค่ะท่านผู้ชมคือว่า เลข0เลข1เลข2เลข9นี่ เป็นหลักร้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดมักเลข0ก็เอา0มาใส่เนาะผู้ใดมักเลข1ก็เอา1มาใส่ค่ะ ถ้าผู้ใดมักเลข2เนาะค่ะก็เอา2มาใส่ผู้ใดมักเลข9ก็เอา9มาใส่เนาะค่ะ คือแม่ ใส่เฮาเนาะค่ะเน้นให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม ว่ามักตัวนี้เนาะแต่สูตรของแม่ใส่เฮาเนาะค่ะปกติแล้วที่แม่เราจับคู่ให้แบบนี้ค่ะ จะมาหลักสิบเด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้าออกคือออกตรงๆเลยค่ะเลขแม่เพิ่นเนาะ จะบ่ ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดมากับเป็นหลักสิบตลอดค่ะ เลขติดเลขแลนของเพิ่นนี่ค่ะท่านผู้ชมตัวนี้เนาะค่ะ ตัวที่เพิ่นเด่นให้คือมี1มี2มี3มี4เนาะค่ะ4ตัวนี้เนาะค่ะในรอบ1ปีเนาะค่ะท่านผู้ชม จะแทบจะบ่ผิดเลยค่ะ จะผิดแค่เทื่อหรือ2เทื่อเนาะค่ะแต่ว่าตั้งแต่ แม่เฮาเนาะค่ะออกกับทั้งช่องแพรพารวยเฮามา บ่ทันพลาดจากงวดเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้ออย่างเลขเด่นที่เพิ่นจับคู่ให้แบบนี้นะคะถ้ามาคือมาตรงๆเลยค่ะบ่มีกลับเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับสูตรแม่ใสก็ แม่นสมคำคุยเนาะค่ะถืกจนคนซาเนาะสูตรเพิ่นแม่นอีหลีค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดที่มักที่ชอบเนาะค่ะตัวเลขกับแม่เฮาเนาะค่ะ ก็หยิบจับตัวเลขกับแม่ไปพิจารณาได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อแต่ว่าถ้าผู้ใด มีตัวเลขในดวงใจเนาะค่ะก็หยิบจับเลขเด่นเลขติดของแม่เฮาไปใส่ได้เลยค่ะแม่เฮาก็เป็นคนจิตใจดีเนาะค่ะเพิ่นบ่หวงสูตรเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าให้หยิบจับตัวเลขกับเพิ่นไปใส่ได้เลยเนาะค่ะ นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลเนาะค่ะ ของคุณแม่ใสเฮาเนาะค่ะ สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องเฮาเนาะค่ะโชคโชคมันๆในงวดวันที่16ตุลาคม2565นี้กันสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ใสเฮานำเนาะค่ะเนาะที่ให้เกียรติเข้ามา ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะแบ่งปันตัวเลขแนวทางให้ FC แฟนช่องเฮาค่ะมื้อนี้ก็ สัญญาณก็ตัดไปก่อนเนาะท่านผู้ชม ทางแอดมินก็เลยได้มาอธิบายต่อเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ กะ อีหยังที่ ขัดข้องกะขอโทษขออภัยมาณที่นี้หลายๆเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ผู้ใดมีข้อเสนอแนะดีๆเนาะค่ะหรือว่าอยากแบ่งปันตัวเลขแนวทาง ให้ FC แฟนช่องเฮาเนาะค่ะอยากเป็นสะพานบุญเนาะค่ะ ทางช่องก็ยินดีรับฟังเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อพร้อมที่จะรับฟังและก็พร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้แก่ทุกๆท่านเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าทางช่องแพรพารวยเฮาเนาะค่ะตั้งใจเฮ็ดคลิปขึ้นมาเพื่ออยากให้ แฟนช่องเฮาเนาะค่ะ มีโชคมีชัยมีเงินมีทองใส่เนาะค่ะ ตัวเลขตัวใดดีๆเนาะค่ะแนวทางดีๆทั้งช่องก็พยายามจะหามาเสนอแนะให้ FC เฮาได้พิจารณาเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ